ข้าวไข่พะโล้ ไข่พะโล้
น่าจะมึงรู้สึกเลยนะปะ
ไก่ย่างสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm Spring นะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 26 แล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็น EP ที่ 27 นะคะ จะครบ 30 EP แล้วทุกคน เดี๋ยวปันจะมาทำสรุปให้ทุกคน ได้ชมนะคะ ว่าใน 1 เดือนนะปั๊มน้ำหนักลดไปกี่โลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอชมกันอีกไม่กี่วันนะคะ ส่วนวันนี้มื้อเช้าทานข้าวกับไข่พะโล้นะคะ เริ่มกินตอน 11 โมง ส่วนมื้อกลางวันกินส้มตำกับไก่ย่าง แต่ว่าไม่ได้ถ่าย คือส้มตำก็คือไม่ได้กินของแปรรูปเลยนะคะ กินแค่เส้นส้มตำนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ ส่วนมื้อเย็นก็ข้าวกับไข่พะโล้เหมือนเดิม แล้วก็มีกินไก่ย่างตรงไก่ติดสะโพกมาอยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนก็ ในที่สุดมันก็จะมาถึง 30 EP แล้วนะคะ ทุกคนก็คือ 30 วันแล้ว คือถ้าครบ 30 วันเนี่ยปั๊มก็มี challenge ใหม่ในใจแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็น challenge การกินสลัด 1 สัปดาห์นะคะ ทุกคนกินแต่สลัดทั้งวันแล้วก็ทั้งอาทิตย์เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าปั๊มจะทำได้ไหมแล้วก็รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปไหมแล้วก็น้ำหนักจะลดไปไหมทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี challenge นี้เกิดขึ้นจะมาดูกันว่าปั๊มจะทำได้ไหมนะคะ ทุกคนก็วันนี้เป็น EP ที่ 16 แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปั๊มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ